เซ็งมาก เอาไงมันคือยัง อืม อ้าวอะไรอ่ะสวัสดีครับผม กล้วยทอดจัดไป นี่ ลืมเมื่อกี้ลืมก็ สิบโมงเลย สิบจุดศูนย์ศูนย์ นี่วันที่อะไรวะ วันที่สองใช่ไหมสอง สองกุมภา สิบโมงเช้าโอ้โห ง่วนเงียง่วนตั้งแต่ เนี่ย ให้เปาเอากลับตั้งแต่ตีห้าแล้ว เนี่ย คือคือยังงงๆกับเรื่อง ได้ ไม่ได้ โอ้ มึนมึนกับชีวิตเหมือนกันเนี่ยอ่ะเอาเอาเงี้ยวันนี้วันนี้วันที่สองกุมภา แล้วก็ สิบโมงเช้า งงมาก สี่ห้าชั่วโมง วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย เออ เหนื่อย อ่ะ สำหรับงวดที่แล้วให้ไป ศูนย์เก้าห้าใครไปตัดเล่น ศูนย์เก้าก็ ทำบุญใส่บาตร เสริมดวงชะตาก็เพิ่มพลังเพิ่มชีวิต นะ ทำ เขาเรียกว่าอะไรวะให้ ผมก็ไม่ได้ค่อยเชื่อนะเรื่องพวกนี้นะแต่ผมก็ไม่ลบหลู่นะใครที่ถูก ก็ทำบุญใส่บาตรก็คิดถึงผมหน่อยนึง ผมยังไม่ได้ตายนะไม่ใช่ไม่ใช่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะเว้ยก็คือว่า อธิษฐานว่าให้ กล้วยทอดจัดไปอ่ะที่ให้หวยมาขอให้ ถูกหวยเข้าอะไรทำนองเนี้ยคือ ก็หลวงพ่อหลวงพี่ที่มาติดตามผมนะที่เห็นเห็นอยู่ก็สวดมนต์ก็ อันนี้มันมัน มันมันเหมือนกับอะไรวะมันเหมือนกับ ผมอะนะอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหม แล้วพี่ๆน้องๆหลวงพ่อหลวงพี่สวดมนต์ทำบุญแล้วก็ ส่ง เขาเรียกว่าอะไรวะส่ง ส่งกำลังภายในส่งอะไรสักอย่างเนี้ยให้ ให้ผมเนี่ยว่าอ่าขอให้กล้วยทอด ที่ ให้มาให้เลขกล้วยทอดออกอะไรทำนองเนี้ยมันมัน มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมหรอก นะ คือจริงๆผมก็ซื้อ แต่เขาบอกว่า <laughs> ถ้า ถ้าผมไม่ซื้อมันจะออก ผมก็ถามว่าถ้ากูไม่ซื้อแล้วกูเอาเงินจากใคร ผมก็ไม่อยากมานั่งเรี่ยไรไม่เหมือน มี ข้างหลังมี background มีพระมีโอ้ไม่เอา เอาผมไม่มีอะไรอ่ะ เอาเอาเป็นส่วนตัว แล้วก็ นับถือ โคตรพ่อโคตรแม่เป็นใหญ่ เออ นับถือคุณพ่อคุณแม่ อะไรครับทำเนี้ย คือไม่ แหม พี่ถูกหวยพี่ก็น่าจะนะ พระในบ้าน พาท่านไปเลี้ยงดูปูเสื่ออะไรเงี้ย ผมว่าเขาอาจจะดีใจ และเขาก็ให้พรมากกว่าคุณจะไป นะ ว่ากันไป เอาอย่างนี้ วันนี้ผมได้มาแล้ว ส่วนคลิปเดียวเนี่ย ช่างแม่มัน <laughs> ไปติดตามผมได้ใน YouTube ผมก็ลงคลิปเต็มไปไปอย่างอื่นก็ได้ เอ้า งวดนี้ สิบหกกุมภา สองห้าหกเจ็ด นะ อ่ะ ที่ผมให้มาเนี่ย ก็ หนึ่งเก้าสอง นะครับ ดอกกันห้าเก้า ชอบตาม ไม่ชอบผ่านครับ แล้วก็ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งด่ากับผมด้วย ถ้าคุณคิดจะด่าผม มึงเก่ง มึงก็ไปคิดเอาเอง ถ้าไม่ชอบ ไม่ต้องดูครับ ผ่านไปเลยครับ ไม่ต้องเสือกมาดูกู เออ ผมก็ให้อย่างเงี้ย แดกก็มาหลายงวด เข้าก็มีบ้าง เพราะฉะนั้น นะครับ ไม่ชอบ ไม่ต้องเสือกมาดู ผ่านเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดี ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ